ผมว่าไอ้ตรงนี้ไม่เข้าท่าเลยนะ เมื่อกี้มีใครวะเฟี้ยงขวดขอเปิดไฟหน่อยสิ ใครวะเฟี้ยงขวดมา เดี๋ยวกูถามหน่อยพวกมึงอย่ามาตีกันหรือเปล่าเนี่ยถ้ามึงตั้งใจอย่ามาตีกันมึงออกไปเลย ไอ้เหี้ยกูนั่งรถมา 4-5 ชั่วโมงเนี่ยเพื่อมาเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย แล้วมึงจะมาหาเรื่องเหรอกูยอมไม่ได้หรอกคนเป็นหมื่นเนี่ย มึงเนี่ยแค่หยุด เอาแม่งออกไปเลยใครไอ้ตัวสีน้ำเงินเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เสื้อลายเนี่ย ชูมือแม่มึงหันมามองเวทีดิ มึงไม่ใช่มึงหันไปหาเรื่องกับเขา ไอ้ตัวลายนั่นน่ะไอ้เสื้อลายสูงๆนั่นน่ะไอ้ตัวนั้นน่ะเอาออกไปเลย ไม่ใช่ไอ้เสื้อเขียวตรงนี้ ผมเห็นมันน่ะไอ้เหี้ย ไอ้ลายสก๊อตสีเขียวเนี่ย
ร้องเพลง1 ชั่วโมงที่จะด่า
เขาจะมาดูคอนเสิร์ตมึงไม่ได้ดูคอนเสิร์ตมึงหันไปหาเรื่องกับเขา ไอ้ตัวนั้นน่ะตบบ้างเลย พอแล้ว เดี๋ยวถ้าใครทำเนี่ยกูจะเอาเป็นตัวอย่างให้ดู
ของจริง
หันมาทางนี้ ถ้าใครหันกันไปมองกันอีกกูจะเอาอีกแล้วกูก็จะเลิกด้วย มันไม่คุ้มหรอกถ้ามีใครตายสักคนหนึ่งกับเล่นคอนเสิร์ตคืนนี้มันไม่คุ้มเลยแลกกันไม่คุ้มเลย ผมคิดว่าชีวิตคนสำคัญกว่า แต่พวกมึงมันเด็กหัวดื้อไอ้เหี้ย มึงทะเลาะไปทะเลาะกันที่อื่น อย่ามาทะเลาะงานคอนเสิร์ตกู อาราธนาหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มครองคนดีๆด้วยนะครับไอ้คนเร็วๆฝังแม่งมาเลยเชิญครับ